หลังจากได้น้ำสีมาก็เต้นกันยาวๆไปจ้า ชอบในการแต่งตัววันนี้ดูแบบว่าธนดลก็จะ feel นี้ทั้งคอนเลยจ้าหลังจากนั้น คือแบบปายจะเดินเลี่ยงตลอด กลัวความอ่อนอัวไงนึกออกไหมกลัวความอ่อนอัวไง คือ feel จะเดินสวนไปสวนมาจะอยู่ตรงไหนก็ไม่อยู่อยู่กับที่ไม่ได้แล้วจ้ามันร้อนไง ร่างกายมันร้อน ได้น้ำสีเยอะมันฉุบ สีเข้าไปในตัวปุ๊บแบบ วิ่งพล่านเลยทีนี้ เอ็นดู น่ารักมากสนุกมากคือหลังจากกินน้ำสีมาแล้วก็พากันดีดเต้นกันทั้งคืนเลยค่ะทีนี้ น่ารักมากทุกคนสนุกมากคอนวันนี้บอกเลยคอนคู่อย่าพลาด ไปซื้อ stream live ดูน้องๆกัน ดูการแต่งตัวน่ารักเนาะ ธีมชุดนอนไงชุดนอนแต่ไม่ได้นอนน่ะ เอ็นดูอ่ะ
หนึ่งรอบหนึ่งรอบ เอาแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า
ขยับมาใกล้ๆ
ขยับ
ละวะ
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอูโอ้แม่ก็
ตันละวะ
เอาแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆเอาแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้
อาตันละวะ
โอ้แม่ก็
ตันละวะ ยิจูเบเบ้ยิจูตันละลายิจูเบเบ้ยิจูตันละลา
ไอ้ยะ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 
เบเบ้ ยิจูตันละลายิจูเบเบ้
น้องจินพี่เบิร์ดหนักหัวมากเลย
โอ้มันถึงเพลงพี่เบิร์ดหนักหัวเหรอ
ไอ้เมาหนักหัว พี่เบิร์ดด้วยทุกคนนะจ๊ะ
เอาสิป่ะ
Let's go เดินมานานคิดถึงก็เลยต้องมา รอเวลามาหาไม่เจอสักทีรอมานานจดหมายไม่เคยจะมีรอเป็นปีไม่ฉันมาบอกสักคำเลยพอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไรงอนทำไมไม่รู้ใครเป็นคนทำรอจนเบอร์มานั่งรอเธอประจำคนที่ดำก็ยังไม่มาสักทีเอ้า
ใจเย็นๆก็กลัวจะไม่สบายเป็นอะไรก็อยากไม่รู้ไม่ชี้ใจเย็นๆจะได้สบายสักทีรอคนดีทั้งปีทั้งเดือนทั้งวัน
ลองสไตล์น้องจินน้องจิน มาทำไม
ไม่รักทำไมต้องมา
อะไรไม่รักก็คงไม่มาเอามาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมาเป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มาโว้
ไม่รักก็คงไม่มา
ว้าว ลองมาคุยมาพูดให้ฟังสักคำคนจะดำให้งอกันนานเท่าไหร่ ล้อเล่นก็ไม่ได้เป็นอะไรงอนกันไปให้เธอเข้าใจสักทีแตงโมแตงโม
แตงโมมาปาดมาปาดมาปาดแตงอะไรไม่บอกไม่รู้มันชีกินแตงโมจะได้สบายสักทีแตงคนดีไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น้ำจินน้ำจิน มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
อีไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
สองมือขึ้นมาสูงสูง
มีมะกรูด เอามีมะกรูดแล้วมาแลกมะนาว
มีมะกรูดแล้วมาแลกมะนาว
มีลูกสาวแล้วมาแลกบวย
มีลูกสาวเรามาแลกบ๊วยบ๊วยอะไร
มีลูกกรูดแล้วมาแลกมะนาว
มีมะกรูดมาแลกมะนาว
มีลูกสาวแล้วมาแลกบวย
มีลูกสาวมาแลกบ๊วย
มีก๋วยเตี๋ยวแล้วมาแลกข้าวผัด
มีก๋วยเตี๋ยวมาแลกข้าวผัด
มีต้มยำ
สงสัยหิวข้าว มาเป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา ไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไรไม่รักก็ไม่ต้องมามาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมาเป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดีเอามากับแมวมาเจอกันนะสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจาเอานกยิงโพงพอลงมาตกที่นกเอียง
นก
อ้อยเอียงเคียงกันตลอดเวลาแต่เสือกับสิงก็คงกันนะเขาเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงปะ
เธอกับฉันจริงๆเราก็มีหัวใจในกันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยกัดกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกสักเท่าไหร่แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีแต่ที่ดีเธอยอมตอบตกลงไหมสโล
เท่าไหร่อ่ะ
ดินกับเพดานคบกันทีไรก็เลิก
ลิ้นกับฟันครับ
เออเหมือนเอาเล็กก็ไก่กันดีเอามากับแมวมาเจอกันและสู้กันทุกทีต่างไม่เคยพิธีจะพูดจะอ้าวเอานกยิงโก้
นก โผลงมาตรงกับนกเอียงเกาะอีเอียงเชียงกันตลอดเวลาเสือกับสิงมาเจอกันเขาเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงมาเธอกับฉันที่จริงเราก็มีหัวใจด้วยกันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยกัดกันทุกทีเลยไปเธอก็ซื้อฉันก็สิงอัน จริงๆไม่มีอะไรรักกันทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกสักเท่าไหร่
ตลอดไป
แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีแต่ที่ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม แต่ที่ดีเธอยอมก่อนตกลงไหมแต่ที่ดี FC ยอมก่อนตกลงไหม
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ลุกขึ้นมาจ้า
บอกเคยคิดว่าสิได้เจออนางฟ้าเดินดินในนี่ทักคีกาที่ไรหูบอหักเจ้าหักแน่แท้เด้หักตั้งแต่แรกคิดหูบอโอ้ยว่าจะละอะไรจะเสียไว้ เป็นไปได้ไหม ให้สองเราละพบกันสัญญาบ่ทำไม่เจ้าผิดหวังจงเชื่อใจ เป็นไปได้บ่ ให้คำจริงใจระหักแท้จังอาย แล้วคนอีหยังมาเป็นตาหักไว้เป็นตาแผงแต่บ่แก้มแดงไอ้มักแห้งหูบ่ จังแม่ผู้งามน้องนางแดงแดงแก้เป็นแต่ยิกแท้เนาะสิเก็บบอกกันอายอยากขอน้ำอยากเดินจูงมือของแก้มไปเสมาใส่น้ำกินบ่ขาดสิขอที่หอมเจ้าเล่นบ่ขาดไปสักวัน สิว่าจังเบกันได้สิขอเกี่ยวก้อยคนงามสัญญาสิตัวแล้วเจ้าจะมาเผาตายฮึบฮึบฮึบยกมือขึ้นมาเสริมเด้อ